เรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคราวที่แล้วเรียนเรื่องสิทธิและเสรีภาพ แล้วก็การเคารพสิทธิใช่ไหม แต่วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง วิธีการ ปฏิบัติตนในการเคารพสิทธิและเสรีภาพ แล้วก็ผลที่มันได้รับจากการที่เราเนี่ยเคารพสิทธิและเสรีภาพ โอเคไหมคะอ่าโดยครู ได้แบ่งกลุ่มกลุ่มออนไลน์นะคะ ซึ่งแบ่งเป็นสี่กลุ่มแบบคละเนาะตามเลขที่ให้พวกเรา แล้วก็แบ่งตามกลุ่มแล้วอ่ากิจกรรมก่อนเข้าสู่บทเรียนก็คือจะเป็นกิจกรรมกระตุ้นให้พวกเราเนี่ยเรียกสติกลับมาเพราะว่ามันเป็นช่วงบ่ายบางคนอาจจะง่วงนอน หรือไม่มีสมาธิแล้ว ซึ่งกิจกรรมนี้ชื่อว่ากิจกรรมอะไร อ่าภาษาอังกฤษล่ะ ใครอ่านได้ อ่าเก่งมากครูไทย Stroop test แปลว่ากิจกรรมฝึกสมาธิก็คือให้อ่านออกเสียงตามสีที่เห็น โดยไม่อ่านตามคำนั้นๆอ่ามาดูคำแรก ทุกคนต้องอ่านนะ ดูก่อน อ่าทดสอบ อ่าสีฟ้า ดังๆสีกลุ่มไหนใครไม่อ่าน อ่าไปแบบรวดเร็วถ้าใครอ่านผิด
สีฟ้า
หักคะแนนนะ อ่าตั้งสติอ่าดูหนึ่งสองสาม
สีฟ้า สีเหลือง
สีเหลืองอะไรล่ะใครบอกสีเหลือง สีเขียว ให้อ่านตามสีที่เห็นไม่ใช่คำเห็นไหมอ่ะตั้งสติเอาไว้ เดี๋ยวกลุ่มไหนแบบ เอาจริงแล้วนะ ติดลบนะใครอ่านผิด แต่ต้องเสียงดังๆ ใครไม่อ่านก็จะหักคะแนนอ่ะหนึ่งสองสาม
สีแดง สีชมพู
สีแดงมาจากกลุ่มไหนเมื่อกี้
ชมพูชมพู
สีชม
เขียวชมพู
สีน้ำเงินไม่ใช่สีน้ำตาลนะ ดูจากสีไม่ใช่ค่ะ ก็คือให้ แต่ละกลุ่มเนี่ยปรบมือตามจำนวนขาสัตว์ที่ครูพูดชื่อ อย่างเช่นครูพูดว่าวัวกี่ครั้ง อ่าวัวมีกี่ขาสี่ขาก็ปรบมือ สี่ครั้งถ้าครูพูดว่าไก่ หมู เป็ด อ่ะอันนี้สามเป็ดที่สามขา อ่ะเอาไหม อ่ะดึงสติดึงสติ สิงโต วัว เสือ ไก่ ยังได้ยินเสียงเล็ดลอดมาจากตรงไหน อ่า ช้าง แมงมุม อ่าแมงมุมมีกี่ขาคะ มีแปดขา
เอาแมงมุมบ้านผมมันขายมาสอง
เราจะมาเรียนในเรื่องวิธีการปฏิบั ตนในการเคารพสิทธิและเสรีภาพของตนเองแล้วก็ผู้อื่นแล้วก็ผลที่มันได้รับจากการเคารพสิทธิโอเคไหมซึ่งครูได้แจก Post-it ให้พวกเราเนาะ ให้เขียนลงไปสิสักหนึ่งข้อว่าวิธีการปฏิบัติตนในการเคารพสิทธิ ของตนเองกับผู้อื่นเนี่ยควรทำยังไงสักหนึ่งข้อ วิธีการปฏิบัติที่ แสดงออกถึงการเคารพสิทธิและเสรีภาพ ของตนเองหรือว่าเพื่อนๆหรือคนอื่นอย่างเงี้ย ควรทำยังไงภาคเรียนนี้นะคะครูจะให้พวกเราเขียนตอบคำถามใน Post-it ก่อนเนาะแล้วก็จะให้ทำแบบทดสอบก่อนเรียน วัดความรู้ก่อนเรียนแล้วก็วัดความรู้หลังเรียน แล้วก็มีใบงานให้ทำนะคะ ไปทีละขั้นตอนเนาะอ่ะใครที่เขียนเสร็จแล้วให้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนลงไปสิบข้อ อ่านโจทย์ดีๆนะให้เลือกตอบให้เหมาะสมนะคะอ่ะโอเคลงมือทำเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะ ในกระดาษคำตอบ โอ้ยเสร็จไปนะ หรอแล้วถูกไหมล่ะ ที่ครูให้เขียนใส่ Post-it ชวกรตอบว่ายังไงวิธีการปฏิบัติ ในการเคารพสิทธิและเสรีภาพของตัวเองและผู้อื่น ตามความเข้าใจของเธอตอนนี้ ดังๆ
ควรมีมารยาทและให้เกียรติผู้อื่นและอยู่ตามกฎระเบียบ
อ่า อันนี้ก็ถูกต้องควรมีมารยาทใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือแสดงความคิดเห็นในห้องเรียนเนี่ยควรมีมารยาทแล้วก็ให้เกียรติทั้งเพื่อนแล้วก็ครู แล้วก็อะไรอีกปฏิบัติตาม กฎระเบียบเก่งมากอ่าก่อนที่จะ ก่อนที่ครูจะอธิบายครูมีเพลงเกี่ยวกับสิทธิและเสรีภาพมาให้พวกเราฟังซึ่งเนื้อหาในเพลงนี้มันจะเกี่ยวกับสิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญฉบับที่ยี่สิบปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ อ่ะซึ่งจะเกี่ยวกับสิทธิแต่ละสิทธิแล้วก็วิธีการปฏิบัติที่มันสอดแทรกอยู่ในคลิปนี้
สิทธิต้องมีในทุกชีวิตเสรีภาพในร่างกายสิทธิในชีวิตสิทธิในทรัพย์สินเงินทองที่ผูกติดรวมทั้งความเสมอภาคแม้กระทั่งวิธีคิดสิทธิย้ายถิ่นฐานสิทธิด้านการศึกษาสิทธิความคิดเห็นสิทธิด้านศาสนาสิทธิอิสระที่อยู่ใต้เคหสถานสิทธิด้านเศรษฐกิจนักธุรกิจเขาถามหาก่อนจะใช้สิทธิเราต้องเข้าใจมันด้วยถ้ายังไม่เข้าใจก็ให้คนเก่งมาช่วยสิทธิเรามีจริงแต่ต้องไม่เบียดเบียนใครเพราะทุกคนมีสิทธิเหมือนกันเข้าใจเอาไว้ด้วยสิทธิเสรีภาพที่อยู่ในมือคุณคือสิทธิที่ไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐธรรมนูญสิทธิเสรีภาพต้องไม่ผิดต่อศีลธรรมมันจึงเป็นสิทธิเสรีภาพที่สมบูรณ์ได้ ถ้าไม่เหลื่อมล้ำถ้าไม่ละเมิดแค่นี้ก็ดีนะ สิทธิและเสรีภาพมันต้องควรเท่าเทียม เสรีภาพของคุณและเสรีภาพของฉันจะว่าจะเขียนจะอ่านจะเรียนจะไม่เบียดเบียนแค่นี้ก็ดีนะศีลธรรมมนุษย์ทำให้เกิดสันติภาพความเจริญก้าวหน้าต่อมวลมนุษยชาติเกิดประสิทธิผลเกิดประสิทธิภาพเกิด ความเท่าเทียมยุติธรรมจะโปรดทราบเราควรรู้หน้าที่สิทธิซึ่งกันและกันไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่นเข้าใจตรงกันนะสันติสุขจะเกิดในชาติประเทศเราจะสุขสันต์แบบนี้ต่างชาติจะไม่เที่ยวได้ไงกันล่ะรัฐธรรมนูญปีหกสิบที่พูดกันย้ำย้ำคุ้มครองสิทธิมนุษย์ที่พูดกันซ้ำๆปกป้องสิทธิและเสรีภาพที่พูดกันนั้นนั้นนโยบายต่างๆที่ออกมาลดความเหลื่อมล้ำกระทรวงยุติธรรมจึงได้เห็นความสำคัญจึงได้ออกเดินหน้าพัฒนาและผลักดันเป็นวาระแห่งชาติเรียกร้องสิทธิกลับคืนขับเคลื่อนไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์เพื่อพัฒนาที่ยั่งยืนทีละ
ได้อะไรจากเพลงนี้ ความรู้ในเรื่อง ตาม
รัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญฉบับที่ ยี่สิบ ปี
หกสาม
ปีสองห้าหกศูนย์ซึ่งในคลิปนี้ในเพลงนี้เขาจะแต่งมาเพื่ออธิบายเกี่ยวกับสิทธิและเสรีภาพต่างๆยกตัวอย่างเช่น สิทธิในเรื่องอะไรบ้าง อะไรนะทรัพย์สิน อ่าร่างกายเก่งมากอ่านาทีต่อ ร่างกายเหมือนกันใช่ไหมเมื่อกี้อ่าอันนี้ล่ะกลุ่มนี้ ยกตัวอย่างสิทธิมาที่ฟังจากคลิปเพลงเมื่อกี้ สิทธิในด้านไหน อ่าทรัพย์สินเอามามาดูมาขยายจากที่เพลงเขาสอนไปเมื่อกี้ก็คือมาดูการปฏิบัติตนในการเคารพสิทธิและเสรีภาพทั้งของตนเองและผู้อื่นอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือหนึ่งการปกป้องสิทธิและเสรีภาพของตนเองอย่างเช่นเมื่อเธอเนี่ยถูกละเมิดสิทธิหรือว่าเสรีภาพต่างๆไม่ว่าจะเกิดจาก คนอื่นหรือว่าตัวเธอเองเนี่ยโดนไม่ว่าจะจากหน่วยงานไหนหรือว่าใครการปกป้องสิทธิและเสรีภาพเป็นกรอบตามกฎหมายที่บัญญัติไว้ให้เราควรทำนะคะข้อที่สองก็คือไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น อ่ะมันทำได้หลายอย่างมากเลยถ้าเราไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่นแล้วก็ให้เกียรติเคารพเขาเขาเขาก็จะทำยังไงต่อ เคารพเรากลับใช่ไหมเออ ถ้าให้เกียรติซึ่งกันและกันปัญหาความขัดแย้งเนี่ย มันก็จะน้อยลงมากๆอย่างเช่นไม่ไม่ล้อเลียนใช่ไหมแล้วก็ไม่ว่าเขาจะนับถือศาสนามีใครนับถือศาสนาคริสต์ไหม เห็นไหมห้องสองชอบหัวเราะเพื่อนบอกว่าเพื่อนนับถือศาสนาอิสลาม มันไม่ได้เราไม่ควรจะไปล้อเลียนเพราะว่าแต่ละศาสนาเขาก็สอนให้คนเป็นคนเป็นคนดีเออไม่ควรจะไปล้อเลียนในเรื่องของศาสนานะ หรือว่าภาษาก็คือใช้สิทธิและเสรีภาพตามกรอบแห่งกฎหมาย ต่อไปมีจิตสาธารณะอันนี้เป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติเป็นอย่างมากก็คือ การใช้สิทธิ์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสิทธิและเสรีภาพเนี่ยต้องคำนึงถึงการมีจิตสาธารณะด้วยเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนสังคมต่างๆหรือว่าถ้าเธอจบไปมีงานอะไรทำเนี่ยถ้าเธอมีจิตสาธารณะมีความสามัคคีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันองค์กรเธอหรือว่าบริษัทที่เธอทำงานเนี่ยมันก็จะ เข้มแข็งแล้วก็ เติบโตได้อย่างแข็งแรงอย่างมีคุณภาพแล้วก็พัฒนา ไปเรื่อยๆได้อ่ะต่อไปข้อที่หกข้อสุดท้ายก็คือ การปฏิบัติตนโดยไม่ใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหา ใช้เหตุผลไม่ใช้ความรุนแรงเข้าใจไหมวรพิษ ผลที่ได้รับจากการเคารพสิทธิและเสรีภาพของตนเองและผู้อื่นอย่างแรกเลยก็คือช่วยเสริมสร้างรากฐานประชาธิปไตย ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยอยู่ที่การปฏิบัติตัวของพลเมืองนะคะการรู้จักใช้สิทธิและเสรีภาพอย่างมีขอบเขตและสอดคล้องกับกฎหมายเนี่ย จะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดีในระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยให้มันเข้มแข็ง และระบอบนี้จะไม่พังลงถ้าเราปฏิบัติตามกฎหมายและใช้สิทธิและเสรีภาพอย่างถูกต้องต่อไปข้อที่สอง ผลที่ตามมาเนี่ยก็คือ ถ้าเราเคารพซึ่งกันและกันมันก็จะลดความขัดแย้งใช่ไหมคะอ่าลดความขัดแย้งข้อพิพาทระหว่างกันการให้ความสำคัญกับการเคารพสิทธิอย่างระมัดระวังไม่กระทำการใดๆในการทำให้ผู้อื่นหรือสังคมเดือดร้อนเนี่ย มันก็จะเป็นแนวทางอย่าง สันติวิธีในการแก้ไขปัญหาก็คือเป็นแนวทางเป็นทางออกที่ดีที่สุดนี่แหละใช้เหตุผลเมื่อความคิดไม่ตรงกันก็ควรจะใช้เหตุผลคุยกัน นะคะต่อไปข้อที่สามสร้างความเข้มแข็งให้ประชาธิปไตยแล้วแล้วก็จะมีการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนแล้วก็สังคมอีกด้วย อ่าถ้าชุมชนเข้มแข็งมันก็จะทำให้ประเทศชาติเนี่ยพัฒนาไปในทางที่ดีอ่ากิจกรรม True or False รู้ไหมแปลว่าอะไร ตอบดังๆอ่าผิดหรือถูก false ก็คือ ผิด true ล่ะ ถูกอ่า ก็คือครูจะแบ่งกลุ่มให้ เป็นสามกลุ่ม อ่าแล้วครูจะแจกป้าย true กับ false เนี่ยให้แต่ละกลุ่มให้แต่ละกลุ่มเลือกตัวแทนที่จะชูป้ายต่อ ใครจะชูป้าย true ก็คือ ถูกหรือว่าควรทำนั่นแหละส่วน false คือผิด หรือว่าไม่ควรทำอ่าเลือกตัวแทนไว้อ่าทุกกลุ่มได้ป้ายไปแล้วเนาะ ที่ครูแจกอ่ากติกาคือครูจะอ่านคำถามสถานการณ์ ให้พวกเราเนี่ยช่วยกันคิดในกลุ่มสามสิบวินาทีว่าจะเลือกตอบอันไหน อ่ะแล้วพอครูนะสามสองหนึ่งแล้วบอกว่ายกให้ทุกกลุ่มยกตอบซึ่งตอบได้แค่อย่างเดียวนะ ใครยกช้าหรือว่ายกก่อนจะถูกตัดสิทธิ์ อ่ะใครตอบได้จากบวกให้หนึ่งคะแนนซึ่งสถานการณ์จะมีอยู่เจ็ดข้อเจ็ดคะแนนใครตอบถูกทั้งเจ็ดได้ดาวเจ็ด true คือสิ่งที่ควรปฏิบัติ false คือสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติโอเคนะเข้าใจนะ อ่ะ ถึงจะตอบถูกนะคะครูมีกติกากติกาอยู่ก็คือหากตอบถูกแล้วอธิบายเหตุผลไม่ได้ก็จะได้แค่หนึ่งคะแนน ส่วนกลุ่มไหนที่สามารถอธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงตอบข้อนั้นได้ครูจะบวกให้อีกหนึ่งคะแนนเหตุการณ์สถานการณ์นี้ก็คืออัดเสียงตอนที่ครูสอนแล้วนำไปแชร์ลงกลุ่ม โดยที่ครูไม่ได้อนุญาตอย่าเพิ่งนะ สามสองหนึ่งยก อ่า เฝ้าเฝ้าเฝ้าโอเค คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ไม่ควรทำใช่ไหมคะใครใครสามารถอธิบายเหตุผลได้อ่ะกลุ่มนี้
เพราะว่าการอัดเสียงมันเป็นการละเมิดสิทธิของคุณครู
ละเมิดสิทธิอะไรสามารถอธิบายได้
ละเมิดสิทธิ สิทธิในเรื่อง
เรื่อง ละเมิดสิทธิในเรื่องอะไร
สิทธิในเรื่อง ส่วนตัวของ
อ่าสิทธิในเรื่องความเป็นส่วนตัวเก่งมากการบอกคะแนนให้กลุ่มนี้ มันไม่ควรทำเพราะว่าการที่อัดเสียงขณะที่ครูสอนแล้วไปแชร์ในกลุ่มโดยที่ไม่ขอครูก่อนเนี่ยถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัว ขณะที่ครูเนี่ยให้แสดงความคิดเห็นในชั้นเรียนเราเนี่ยพูดแทรกเพื่อนเพราะรู้สึกว่าความคิดเห็นของเพื่อนเนี่ยมันไม่ดีเท่าเรา หรือว่าความคิดเห็นของเราเนี่ยมันดีกว่า ควรทำหรือไม่ควรทำครูหรือเปล่าอย่าเพิ่งนะสามสองหนึ่งยก อ่าเฟ้าก็คือไม่ควรทำเพราะอะไรอ่ะใครสามารถตอบได้ อ่า
รู้สึกว่าไม่ให้เกียรติเพื่อนค่ะแล้วก็
อ่ารู้สึกว่ามันไม่ให้เกียรติเพื่อนไม่ให้เกียรติครู ละเมิดสิทธิ์ หรือว่าเสรีภาพในเรื่องอะไร ถือว่าเป็นการละเมิดเสรีภาพในเรื่องอะไร ไม่เสรีภาพในเรื่องอะไรอ่าการแสดงความคิดเห็นอ่าเพราะว่าถ้ามีคนที่กำลังพูดอยู่ต่อให้จะจะไม่ถูกใจเราหรือว่าเราเห็นไม่ตรงกับเขาก็ไม่ควรจะไปพูดแทรกโอเคไหมควรที่จะรับฟังความเห็นของเพื่อนด้วยเอ๊ะกลุ่มสามใช่ไหมอ่าได้ไปอีกสอง อ่ากลุ่มที่เสมอกันอยู่ตอนนี้ก็คือสองและสามอ่ะแต่อันนี้คือเหตุผลที่ครูอธิบายก็คือมันไม่ควรทำเพราะว่าแม้ว่าเราจะมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นแต่การพูดแทรก ก็ถือว่าเป็นการละเมิดเสรีภาพ ของผู้อื่นหรือว่าละเมิดสิทธิเสรีภาพในการพูดของเพื่อนนั่นแหละ ครูให้ทุกคนเขียนความเห็นเกี่ยวกับกฎระเบียบของโรงเรียน เราเลยเขียนเสนอว่าบางกฎเนี่ยมันควรจะปรับปรุง คิดว่าควรหรือไม่ควรทำคะนะอ่าปรึกษากันก่อน คิดว่าควรทำหรือไม่ควรทำ คิดว่าควรทำให้เขียนความคิดเห็นกับคนคิดว่าควรทำใช่ไหม ถูกควรทำเพราะอะไรคะ อ่ะขอยิงฉุบกันใครจะได้ตอบก่อน
เพราะว่าแบบเวลาเราทำสมมติว่าเราจะพูดเรื่องแบบ
อ่ะเงียบฟังเพื่อน
แบบทำแบบมันร่วมแบบพวกเราไปแบบมันแบบมันเยอะใช่ไหมคะต่อไปอันนี้เราก็จะมีกฎระเบียบมาแบบ
อ่ะ คิดว่าบางกฎอย่างเช่น กฎกฎอะไรที่ควรปรับ ในโรงเรียน
ทรงผม
อ่าทรงผมควรที่จะ มีเสรีภาพในการ
เสรีในการไว้ผมยาว
ไว้ผมแล้วใช่ไหมอ่าแต่ว่ามันก็จะมีบางคุณครูบางคนที่ยังไม่ได้เห็นด้วยกับ กับกฎนี้เพราะว่าบางคนก็ พอเขาให้สิทธิ์ในการไว้ผมแล้วก็ปล่อยมาเหมือนเงาะป่าอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนนักเรียน อาจจะตัดรองทรงได้ไม่ต้องตัดเป็นทรงนักเรียนแต่ว่า อย่าปล่อยยาวอย่างนี้เนาะ อ่าซึ่งสิ่งนี้อ่ะพี่ติวราดาลองบอกเหตุผลมาสิ
เรา เรามีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเราจึงสามารถแสดงความคิดเห็นในการเสนอ ว่าควรปรับผมที่ไม่ดี
อ่า อันนี้ถูกต้องตรงกับที่ครูเฉลยเลยก็คือ ควรทำนะคะเพราะว่าเราเนี่ยมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นถ้าเขาให้แสดงความคิดเห็นเราก็ควรจะเสนอได้ โดยที่การแสดงความคิดเห็นนั้นมันต้องไม่ไปละเมิดกฎหรือว่าสิทธิ์ของคนอื่นอ่าก็ถือว่า คนที่ตอบถูกมากที่สุดเนาะคือกลุ่มสอง อ่าแต่แต่กลุ่มหนึ่งและกลุ่มสามก็ได้คะแนนอยู่เหมือนเดิม อ่ากลุ่มสองบวกอีกสองสถานการณ์นี้ถ้านักเรียนเนี่ยกำลังขับรถมาถึงสี่แยก แล้วเห็นไฟจราจรเนี่ยขึ้นเป็นสีเหลืองแต่ว่านักเรียนเนี่ยต้องรีบมาโรงเรียนเพราะว่ากลัวเข้าแถวไม่ทันนักเรียนนี่จึงเร่ง บิดคันเร่ง เพื่อ ให้มันผ่านไฟนั้นไปได้ไม่ชะลอหยุด คิดว่าควรทำหรือไม่ควรทำรีบมากจะเป็นไฟเหลืองอะไรแบบบิดไปเลย ควรทำไหม อ่ะ ปรึกษากันนะ นับสามสองหนึ่งยก อ่าอธิบายให้ได้นะทำไม เอาหยก
ไม่ได้เรื่อง
อ่ะเอาฟังฟัง เห็นใช่ไหม
การละเมิดการละเมิดกฎหมายค่ะ เพราะว่าไฟเหลืองเขาเตรียมชะลออยู่แล้วก็ไฟเหลืองแล้วก็ไฟแดง
อ่าเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุได้ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นการละเมิด กฎอะไร อ่ากฎหมายหรือว่ากฎระเบียบเป็นการละเมิดกฎ ในการ อ่าขับจราจรใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราไม่ชะลอหยุดขณะที่ขึ้นไฟเหลืองมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เพราะไฟเหลืองไม่ใช่แค่บิดคันเร่งเพื่อผ่านนะก็คือให้ชะลอหยุดเพราะมันจะเป็นไฟแดงแล้วใช่ไหมไฟเหลืองคือการชะลอหยุดใครที่ไปสอบใบขับขี่แล้วไปตอบว่าไฟเหลืองเนี่ยให้บิดคันเร่งเนี่ยผิดนะ เปตองเห็นร่มของเพื่อนวางอยู่ใต้โต๊ะขณะเลิกเรียนแล้วฝนมันตกลงมาอย่างหนักและเพื่อนกลับไปแล้วแต่เธอเนี่ยหยิบร่มเพื่อนไปใช้โดยตั้งใจว่าจะคืนเพื่อนและบอกในวันรุ่งขึ้นหรือว่าวันวันพรุ่งนี้ ควรหรือไม่ควรทำนะหนึ่งสองสามยก อ่ะให้ทุกกลุ่มอธิบายมา แม่ ทำไมถึงคิดว่าไม่ควรทำ อ่าเพราะว่าไม่ได้รับอนุญาตจากเพื่อนอะไรอีก อ่าเป็นการละเมิดสิทธิในทรัพย์สินอ่ากลุ่มสองค่ะตอบว่ายังไง
มันเป็นการละเมิดสิทธิของคนอื่นของเพื่อน เพราะว่าสิทธิของเพื่อนคือสิทธิในทรัพย์สิน
อ่าแล้วอะไรอีก
แล้วไม่ขออนุญาตเพื่อนก่อน
อ่า โอเคต่อกลุ่มที่ ชนะและได้คะแนนเยอะที่สุด ก็คือสิบเอ็ดคะแนนได้แก่กลุ่มที่ สองอ่ะปรบมือ อ่านักเรียนดูใบงานที่ครูแจกให้ใบงานที่เกี่ยวกับเรื่องที่เราเรียนมาก็คือใบงานเรื่องวิธีการปฏิบัติตนในการเคารพสิทธิและเสรีภาพของตนเองและผู้อื่นและผลที่ได้รับจากการเคารพสิทธิและเสรีภาพยกตัวอย่างวิธีที่ แสดงถึงการปฏิบัติตนเนี่ย ต่อการเคารพสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่นใช่ไหม ที่เราจะแสดงต่อผู้อื่นเนี่ยควรปฏิบัติตัวยังไงมาสามข้อ อ่ะและข้อที่สอง ให้อธิบายผลดีที่เกิดจากการเคารพสิทธิและเสรีภาพของตนเองและผู้อื่นมาอีกสามข้อ อ่ะแล้วครูก็มีการคำศัพท์ภาษาอังกฤษ มาให้พวกเราได้สลับกันอ่านท่องจำศัพท์ด้วยนะซึ่งคำศัพท์ภาษาอังกฤษก็จะมีคำอ่านและคำแปลให้จะเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราเรียนต่อไปสุดท้ายเลยก็คือ ทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ สิบข้อเหมือนเดิมใส่กระดาษคำตอบที่เป็นของหลังเรียน ว่าพวกเราจากที่เรียนมาเนี่ย เราจะได้คะแนนเพิ่มสูงกว่าเดิมไหมมาทำลงไป สุดท้ายท้ายสุดของภาพนี้ครูจะสะท้อนผลการเรียนรู้ผ่านกระดาษโพสต์อิทใบนี้ให้พวกเรา เขียนสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ความรู้สึกที่ได้เรียนในชั่วโมงนี้และข้อเสนอแนะเพื่อที่จะเอาไปปรับปรุงในคาบต่อไป
สวัสดีค่ะ ชื่อปลายฟ้าค่ะ มาจากกลุ่มสองค่ะ
สองกลุ่มที่ได้คะแนนเยอะที่สุด
สิ่งที่ได้เรียนรู้คือ วิธีการปฏิบัติตนในการเคารพสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น ค่ะ
อ่ะ
ไม่เอาเปรียบสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น ความรู้สึกที่ได้เรียน สนุกและดีใจที่ได้เรียนในวิชานี้
มีข้อเสนอแนะไหม ไม่มีเลยเหรอ อ่าปลายฟ้าเป็นคนที่ ได้สิบดาวคนแรกซึ่ง ครูมีอันนี้ของรางวัลเล็กๆน้อยๆส่วนขนมค่อยเอาข้างหน้า กระเป๋า Care Bear นะคะกระเป๋าใส่ดินสอเดี๋ยวภาพหน้าครูจะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆมาให้โอเคไหมใครอยากได้ก็ไม่เป็นไรใครไม่อยากได้ก็รับไว้ดูเองมาเรียนข้อต่อไปได้เอานี่มาส่ง